สวัสดีจ้า วันนี้ป้านวลนะพาไปดู ไปอยุธยากันทุกคน แล้วไปไหว้พระกันก่อน เรามาถึงแล้วเนาะวัดใหญ่ชัยมงคล ตอนนี้กำลังจอดรถอยู่โหคนแน่นมากเลยค่ะวันเนี้ย เออ แล้วก็อากาศก็ร้อนด้วยดูร้านเนี่ยพอเข้าวัดมาก็จะเจอ พระธาตุเจดีย์เยอะแยะเลยสวยด้วย ทุกคนหลังจากที่ไหว้พระเสร็จเรามา ไหว้พระนเรศวรกันต่อนะจ๊ะเวลาใครอยากมีคู่นะมาขอที่นี่เลยเนี่ย แล้วถ้าได้คู่แล้วเนี่ย เวลาที่มาไหว้ ที่มา แก้บนเนี่ย ต้องเอาไก่เป็นคู่มันนะ ไก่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 ทั้งนั้นเลย ไก่สด โห มาที่ไก่ที่ไรเนาะ คิดถึงพี่ไข่ทุกทีเลย พี่ไข่ที่นครศรีธรรมราช นี่ทุกคน ไก่ทั้งนั้นเลยไก่เยอะมากจ๋า ได้ยินไหมว่าเสียงใคร <laughs> เฮ้ยไก่เยอะจริงๆท่านผู้ชม ทุกคนจ้าหลังจากที่ เราทำบุญเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปที่ตลาด ร้านดอกไม้ของหลานที่ตลาดดีดีแลนด์ที่โรจนะจังหวัดอยุธยา มาทุกคนมา ที่ ร้านขายดอกไม้ของหลานนะคะ เดี๋ยว สวัสดีหน่อย
นะ
สวัสดีท่านผู้ชมหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ
แล้วร้านดอกไม้ ในตลาด
แปด
สวย
ค่าจัดค่าอะไรร้อยค่าส่งอีกร้อยสามร้อยสี่ร้อย
ถามหน่อยค่ะเจ้าของร้านใช่ไหมคะ
ถามได้ครับผม ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs>
อ่าสวัสดีหน่อยค่ะ
สวัสดีครับผม
ขายของขายดีไหมคะวันนี้วันวาเลนไทน์
อะไรครับผม วันนี้ก็เริ่มคึกคักนิดหน่อยครับผมแต่ไม่เยอะครับผม
เหรอคะ
ก็เป็นคึกคักตอนเช้าครับผม
อ๋อ อ่ะ พูดได้พูดไปเรื่อยๆ
ได้ครับผม จะมีนี่ อันนี้ อันนี้ก็
ใครวะ
แปดสิบครับผม อันนี้จะเป็นดอกเดียวฮอลแลนด์แปดสิบบาทครับ
อ่ะ ดอก อ๋อแปดสิบบาทแพงเหมือนกันนะเนี่ย
ไม่แพงครับไม่แพงครับผม
ถ้าวันปกตินี่เขาขายเท่าไหร่เนี่ย
ไม่รู้ครับผม <laughs> ไม่รู้
ปกติร้านนี้ขาย แบบนี้ตลอดไหมคะ
ไม่ครับอันนี้เราเป็นร้านพวงมาลัยครับผมร้านพวงมาลัยวันนี้เป็นเทศกาลแล้วก็ขายของตามเทศกาลครับผม
เป็นร้านเอาพวงมาลัยอ๋อ วันนี้เทศกาลแล้วอ๋อ
อันนี้สามดอกเป็นกุหลาบไทยก็จะห้าสิบบาทครับผม
อืม
อ่า
โอเคค่ะ
อันนี้ก็จะเป็น
ค่ะ
สำหรับนี้ไม่ได้ตกแต่งครับผมเป็นดอกก็สิบบาทครับผม
ไม่ได้ตกแต่ง อ่ะแล้วปกติอย่างเงี้ยเขาขายเท่าไหร่คะ
ปกติอันนี
สิบ้บาทไหมหรือว่ายังไง
ไม่ใช่ครับผมจะจัดจะจัดช่อห้าดอก
อ
ห้าดอกืสามสิบห้าบาทครับผมถ้าวันวันพระวันธรรมดาครับผม
ม อ๋อเป็นชุดเป็นวันพระใช่ไหม
จะไม่มีขายเดียวครับผมบังคับขายในตัวครับผมตอนนี้
อ๋อ อ่ะ อ๋อวันนี้เทศกาล <laughs> วันนี้เทศกาลก็เลยทำโอ
เทศกาลก็ต่างหากครับผมหลากหลายค้รับผม
อืม
มีให้ เลือกหลายแบบห้าบาทสิบแบบครับผม
ค่ะ
อันนี้ก็จะยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทเอาก็ไม่แพงเนาะ
ทำช่อยี่สิบบาทดอกเดียวไม่แพงครับผม
จะขายหมดไหมเนี่ยวันเนี้ย
ครับผม
คิดว่าจะขายหมดไหม
คิดว่าน่าจะหมดครับผมไม่หมดก็เหลือน้อย
หมดใช่ไหมขายถึงกี่โมงคะเนี่ย
อันนี้ร้อย
แล้วนี่ขายถึงกี่โมง
ตลาดนี้ปิดสามทุ่มครับผม
อืม ก็ถึงสามทุ่มเลยใช่ไหมโอ้
อันนี้ร้อยห้าสิบครับผม
ร้อยห้าสิบใช่ไหมคะ
ร้อยห้าสิบในกระบอก
อ่าลูกค้าเรียกลูกค้า
อันนี้อยู่อยู่ได้สองสัปดาห์ครับผมตัวนี้
อ๋อค่ะ
มีโอซิส หุ้มน้ำไว้ครับผม
ค่ะอันนี้ค่ะ อันนี้ลูกค้านะคะลูกค้ากำลังจะมาซื้อ
เชิญเลือกได้เลยครับผมสอบถามราคาได้ครับ
ดอกไม้ อืม
ร้อยห้าสิบครับผมอยู่ได้สองสัปดาห์ครับ
อืม
หาลูกค้านะครับคุณแม่ค้าคนสวยครับผม
อันนี้ขายได้แล้ว <laughs>
รับตังค์ครับรับตังค์รับตังค์รับทรัพย์ครับผม
อือหือ นี่นะคะ ร้านดอกไม้ร้านนี้ปกติจะขายเป็นพวงมาลัยนะคะวันพระนี่ขายดีมาก วันนี้วันเทศกาลวาเลนไทน์ก็เลยเปลี่ยนจากพวงมาลัยมาเป็นดอกไม้สดๆสวยๆ
แต่สิบ
อันนี้
ก็
อ่านี่
สามร้อยห้าสิบอันนี้เป็นออเดอร์ลูกค้าสั่งไปแล้วครับผม
พ่อค้าแนะนำเนี่ยสามร้อยห้าสิบโอ้ยนี่สวย
ยี่สิบจ้า
อันนี้ที่
ห้าช่อแถมหนึ่งช่อเลยจ้า
ปีนี้เอามาแค่สิบครับผม
อ๋อ
ขายดีตัวนี้ขายดีสินค้าขายดีปีหน้าสักยี่สิบสามสิบช่อครับผมครับผม
ขาย สวยเนาะอันเนี้ยอย่างเงี้ยเท่าไหร่เนี่ย
สามร้อยห้าสิบครับ
โอ้เนี่ยวันก่อนที่ไปดูปักคลองอ่ะ เขาขายประมาณเกือบเจ็ดร้อยอ่ะ
ครับผม
อันนี้ขายถูกค่ะขาย
อันนี้ขายถูก
ก็ขายถูกครับผม
ถูก
ร้านขายถูกมาอุดหนุนกันได้นะคะตัวนี้อยู่ที่
ถูกกว่าครับ ครับมาอุดหนุนนะครับผม
อยู่ที่ไหนคะ
อ่า
ตลาดดีๆแลนด์
ตลาดดีดีแลนด์ครับผม
อ๋อรีแลที่
อำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับผม
อ๋อค่ะ
ครับ
ได้จ้ะโอ้ยนี่ พ่อค้าก็รอแม่ค้าก็สวยนะคะร้านนี้
เลิศค่ะสวยค่ะสวย
ค่ะ ค่ะมีคนขายด้วยคนซื้อก็เยอะด้วย นี่ขายดี ขายดีมาก ค่ะ อ่า อันนี้อ่าสวัสดีค่ะ อันนี้คนขายเหมือนกันนะคะ
สวัสดีหน่อยสวัสดีหน่อยไหมครับสวัสดี
เอาสามคน สวัสดีหน่อยค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
อ๋อค่ะ บอกฝากฝากช่องหน่อยค่ะ
ช่องป้านวลชวนไปดูนะคะ
ปานุ
ติดตามครับผมติดตาม
ช่วยช่วยกด
ติดตาม
ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe ด้วยนะจ๊ะ
จ้า ขอบคุณค่ะหลังจากที่มาร้านดอกไม้แล้วนะคะ เราจะมากินข้าวกัน เป็นร้านส้มตำด้องแด้ง ผมไม่น่าเชื่อว่าต่างจังหวัดขนาดนี้จะมีบรรยากาศแบบนี้ สวยงาม นะจ๊ะ เดี๋ยวเข้าไปดูในร้าน
ห้าบาทตรงนะคะ
นี่คนเยอะเหมือนกันนี่ต้องรอคิว นี่นี่แบบนี้มีที่ถ่ายรูปด้วย เจอเจอเจอ นี่ต้องรอคิว นี่สวยงามบรรยากาศคนเยอะด้วยสงสัยจะอร่อยแน่แหละ นี่ค่ะบรรยากาศของร้านนะคะ คนเยอะน่านั่งมาก ท่าทางจะอร่อย ท่าทางจะอร่อยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องจ้า ลวกจิ้มเนื้อ น้ำน้ำจิ้มอร่อยอร่อยแล้วก็มา ต้มยำเนื้อโอ้โห ต้มยำอะไรต้มยำ
ต้มยำเห็ดรวม
ต้มยำเห็ดรวมท่านผู้ชมดูสิแดงแดงไม่รู้อร่อยเปล่านะ <laughs> ก็น่าจะอร่อยเพราะว่าคน เห็นคนสั่งเยอะอยู่เนาะ
มีดนตรีด้วย
ดูสิ มีดนตรีฟังด้วยนะท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ทั้งหลายพี่น้อง ดูสิคะ แดงแดง โอ้ย ถาด เดี๋ยวถาดเบ้อเร่อเลยจ้าดูสิคะ น่ากินบอ
เราไม่รู้นะถาดไง
สุดยอดค่ะตอนนี้เขาเรียกตำตำอะไรนะ
ตำ ตำทะเล
ตำตำทะเลกุ้งสดจ้าโอ้โหพิกัดบอกไว้เลยว่าใครมาที่นี่ห้ามพลาดนะจ๊ะที่อยุธยาโรจนะนะจ๊ะ
กูหิวแล้ว
โอ้สุดยอดจ้าโอ้ทุกคนนี่ signature ของร้านจ้า
แดง
ด้องแดงกุ้งสดนะจ๊ะ โอ้ห้ามพลาดนะคะทุกคนถ้าใครจะมากินที่นี่ เดี๋ยวบอกพิกัดไว้นะ